โอเค
ดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะครั้งแรกได้เจอกันค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นพี่ชายของเจโน่งนะจ้าเด้อเพิ่นมีสูตรแม่นแม่นๆสูตรแม่นคักมันบ่ค่ะ
ก็ส่วนมากเข้านะ แต่ว่าผมจับไม่ถูกนะ
อืม
เข้าเข้าตัวหนึ่งอะตลอด แต่ว่ามันไม่ได้ระบุว่าบนหรือล่างแค่นั้นเอง แต่ว่ามัน
โอ
ค่ะ
้
มีเข้าตลอดอะครับ
ครับ
อ่าแต่ส่วนมากที่ก็คือดวงดวงอะมันมีเรื่องเลขเข้ามา
จ้า
แต่ว่าคือเราจับไม่ถูกทางแค่นั้นเอง
อ
ครับผืม
ม
แล้วก็อย่างอย่างเรื่องความฝันเนี่ย ฝันฝันบ่อย แต่จะฝันวันวันก่อนหวยออก อย่างพวกนี้หวยออกเนี่ยคืนนี้จะฝัน
ครับ ฝันแม่นไหมขออนุญาตถาม
อืม
ก็ไอ้งวดสองตั้งแต่สองสี่หกมาเนี่ย <coughs> ก่อนหน้านั้นน่ะฝันแต่ว่าจำจำไม่ได้เมื่อหลายปีก่อนนะ
ครับผม
แต่งวดที่สองสี่หกเนี่ย ฝันเห็นชัดๆเลยสี่หก
ครับ
อืม
แล้วเป็นคนที่แบบตื่นมาแล้วจะจำความฝันตัวเองไม่ได้
อืม
โอ
ค่ะ
แล้วงวด้นั้นน่ะบังเอิญว่ามันก่อนตื่นนอนไม่กี่ไม่ไม่เท่าไหร่เอง
ครับ
นึกขึ้นได้ปุ๊บออกมารีบเขียนใส่กระดาษสี่หกงวดนั้นก็
ค่ะ บนหรือส่วนมากจะบนหรือล่างคะที่เข้า
มีทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ชื่อเล่นชื่ออะไรคะนี่
อืม
ของผมชื่อเล่นชื่อนูนครับ
พี่นูนนะฮะ
พี่จูนเนาะบนล่าง
ครับ ส่วนมากจะส่วนมากไม่มันมันถึงได้บอกว่าผมผมว่ามีเลขสูตร แต่ว่ามันไม่ได้ระบุว่าบนล่างจับไม่ถูกทางด้วย
ค่ะ
แต่ไอ้งวดตั้งแต่สี่หกมาเนี่ยผมผมถูกมาตลอด อ่าถูกมาเรื่อย
ค่ะ
ป๊าดตั้งแต่สี่หก
แต่ว่าเราเพิ่งเจอเนาะ
อืม
คือถูกมาตั้งแต่งวดสี่หกได้ยิงยาวเลย ยังไม่หลุดเนาะ
ๆอ่าครับ ส่วนมากจะไม่หลุดนะครับ
ส่วนมากจะเข้าสูตรคำนวณ
จำนวนหนึ่งแล้วก็ฝัน
ฝันก็แม่น งวดนี้ฝันยังคะ
ก็ ตีตีไม่เป็นอ่ะ อย่างหกสี่หกเนี่ยก็ฝันแต่ว่าผมตี
โอ้
อืม
ไม่เป็น
ค่ะ
คือพอพอพอเช้าขึ้นมาก็ถามแฟนเนาะว่า
อืม
ไอไออันนี้แปลว่าอะไร อันนี้แปลว่าอะไรเขาก็บอกมาแต่ว่า คือเราไม่เชื่อ
ค่ะ
<laughs> เป็นเป็นคนไม่เชื่อ
อ๋อ งวดนี้ฝันยังคะ
ยังเลยครับ เพราะว่ามันจะพรุ่งนี้ออกเงี้ยคืนนี้จะฝัน
ค่ะ
เอาเอาเลขสูตรก็ได้
อา
เอาเป็น่สูตรก็ได้เนาะ
อ่าเลขสูตรนี่งวดนี้ผมผมทำได้สามกับห้างวดนี้นะครับ
สามกับห้าลอง อ่ะ เขียนสดๆเลยค่ะ
ลองทำให้ดูหน่อย สาม
แต่แต่ไม่ไม่รู้ว่ามันจะบนล่างนะ
ใช่ครับ
ไม่ไม่ไม่สามารถระบุได้ครับ
สูตรนี้ทำมากี่ปีแล้วครับผม
โอ้ผมเล่นมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบ
ยี่สิบปีเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้
เข้าตลอดโดย
ก็คือก็คือ
โดยเฉพาะเลขวิ่ง
ครับส่วนมากจะชอบนะ
อืม
โอ
อืมแต่ว่า
ช้อบชอบชอบแล้วก็เลยเล่นมาตลอดอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
มีจับคู่ไหมครับ
คือ
จับคู่ยังไง
จับคู่จับคู่
แบบ นอกนอกจาก
จับคู่
ว่า
สามกับห้าแล้วจับจับคู่มี
ซื้อเลยอย่างงี้น่ะ
มนูนชอบตัวไหน
มีไหมเออชอบตัวไหน
เออ
จับเลย
ครับผม
อ๋อถ้าถ้าถ้าชอบแล้วผมชอบห้าครับงวดเนี้ย
จับเลย
ไม่
ห้าอะไรอีก
ค่ะ
จับคู่ให้เป็นคู่สองตัว
ห้ากับห้า
ถ้าเป็นสองตัว มนูนจะอะไรประกบ
เออ ยังยังยังต้องรอใกล้ๆอีกทีนึง
โอ้ต้องรอใกล้ๆต้องดูความฝันอีกทีนึงใช่
โอ้
ประมาณนั้น
ไหมฮะโอ
ตอนนี้ให้เรียกวิ่งก่อน
ประมาณนึงอะค้รับ ใช่ไหม
เอาวิ่งไป
เอาวิ่งไปก่อน
วิ่ง
ก่อน
ครับ
ไปก่อน
นะคะ
ยี่สิบปีนะ FC นะ พี่เขาทำมานะครับผม
โอ
ก็คือก็คือได้มาตลอดแต่ว่าผมผมไม่ชอบเล่นเลขวิ่งแค่นั้นเองจะชอบเล่น
้ ค่ะ
เลขสองตัวมากกว่า
โอ้
แต่ว่าถ้าเกิดจะจับคู่
ครับ
ก็ใกล้ๆส่วนมากจับคู่นี่คือเข้า
ตัวนี้ตัว
ครับ
ค่ะ
อื
แต่ถ้าวิ่งนี่ไม่เคยพลาดเหรอคะ
ม
ครับ
หลักไหนคะเนี่ย
ผมเหรอครับ
ไม่ไอเลขเนี่ยสามกับห้ามันจะอยู่หลักไหน
อ๋อ มันมาจากหลายทางอ่ะ ผมผมได้มาตั้ง
อืม
ร่วมยี่สิบปีแล้วมั้งเลขพวกเนี้ย
ไม่ มันมันจะมาหลักร้อยหรือว่าหลักหน่วย
ได้ได้
หลักสิบเงี้ย
บางทีก็มีทั้งร้อยสิบหน่วยอะครับ
มันจะอยู่ในนั้น
ครับอยู่ในนั้น
แล้วมันมาด้วยกันไหมคะ อย่างสามห้า
โอกาสมาด้วยกันมีไหม
เคยมีครับ เคยมี
อืม
อย่าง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 สมมติกรณีเนี่ยสามห้าเนี่ยมันเคยออก
อืม
ครับ
สามแปดห้าอะไรประมาณเนี้ยเคยสมมุตินะเคย
อ
มันเคยมาด้วยกั
ออกแบบนั้น
ื
น
ม
แต่แต่ไอตัวเดียวเนี่ยไม่ค่อยหลุด
อืม
ครับ
ค่ะ
ไม่เคยหลุด
ตัวเดียวนี่ไม่เคยหลุดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่เคยหลุด
โอ้
งงเหมือนกันว่า แต่ว่าดวงดวงมันยังจับไม่เป็นไงครับ
แต่แต่ก็ไม่การันตีว่าจะล่างหรือบน
ไม่การันตีครับ
แต่ตัวหนึ่งเนี่ยมา
อืม
โอ้ปฏินั่งไม่ได้
อยู่แล้ว
ครับ
นั่งตัวนี้
เลขวิ่งนี่คือมา
จ้ะ
โอ้ขนลุกเลย
อยู่แล้ว คือในหลักหน่วยสิบ
ร้อย
หน่วยสิบร้อยนี่คือมาใช้ใช้ตรงนี้เลย
ครับ
ครับ
ได้นั่ง
อ๋
ใช้ตัวนี้เลย
ตัวนู้นไหมปฏินั่ง
ก็แสดงว่าสรุปก็คือมีสามกับห้า
อ
ครับมีสามกับห้า
ค่ะงวดนี้
ส่วน ส่วนจะจับคู่นั้นก็คือว่าต้องเอาความฝันมาประกอบใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อ
โอ้ยังไม่ได้ฝัน
ื ม อันนี้ก็เป็นแหล่งใหม่นะ FC นะ
ค่ะเป็นเลขวิ่งไม่หลุด
คือคุณพี่ทำมาแล้วเนี่ยยี่สิบปีนะครับผมยี่สิบปีนี่เข้าตลอดไหม
อืม
มันก็มีหลุดบ้างอะนะ
ไม่สำหรับเลขตัวเดียวเนี่ยนะครับ
เอามีหลุดบ้างครับมีหลุดบ้าง
มีหลุดบ้างอืม
มีหลุดบ้าง แต่ว่า
หลุดส่วนน้อย
ปีปีหนึ่งหลุดกี่ครั้ง
ครับส่วนน้อย คือในยี่สิบสี่งวดเนี่ย มันจะหลุดไม่เกินห้า ไม่เกินห้า
อืม ไม่เกินห้า
ก็คือสิบเก้างวดเนี่ยเข้าตลอด
สิบเก้างวดนี่ครับ
อ่าแต่ว่ามันจะสลับบางทีสามงวดติดสี่งวดติดเงี้ยแล้วก็ครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย
โอ้
เป็นเป็นในลักษณะนั้นครับที่ผ่านมา
อุ้ยสิบเก้างวดเข้าตลอดนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะ
มันมันก็
แต่ว่ามันเป็นเลขติดเนาะเฮียเนาะ
ครับ
อืม ก็เดี๋ยวก็ต้อง
ต้องรอลุ้นใกล้ๆอะ
รอความฝันอีกทีนึง
ก็ต้องรอวันที่เท่าไหร่นะสามสามสิบใช่ไหมเดือนสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
ปกตินี่บอกไผบ่จ้ะ
วันที่หนึ่ง
ตุลาคม
ครับตุลาไม่ก็ไม่ก็วันที่หนึ่งพฤศจิกานู่นน่ะส่วนมากจะ
ได้บอก
อืม
เป็นในลักษณะนั้น
เช้าวันที่หนึ่งพฤศจิกา
ครับ ส่วนมากเป็นอย่างนั้นจริง
อืม
ๆ อย่างอย่างงวดห้าแปดนะก็ฝัน
ครับ ครับ
ห้าศูนย์แปดแต่ผมไม่ตัดเล่น ผมโลภ
อ่า
ผมโลภ
ต้องตัดด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
มีหลายหางไหมครับ ส่วนมากถ้าเกิดประกบคู่ออกมาแล้วอะครับ
ไม่ไม่เยอะ ไม่เยอะ
อื ก็น่าติดตามดูนะ FC นะ เป็นแหล่งใหม่นะครับผม พี่ขออนุญาตถามอีกรอบ พี่ชื่ออะไรนะครับผม
ชื่อนูนครับ
อ๋อพี่นูนหรือว่าเฮียนูนนะฮะ
ครับ
ก็ลอง
เจ็ด
ลองดูนะครับ
อืม
ครับ
ครั้งแรกทางช่องก็เพิ่งมาถ่ายทำเป็นครั้งแรกเนาะแต่ว่าสูตรนี้เนี่ยยี่สิบปีนะครับยี่สิบปีมาแล้วนะครับ
ค่ะ แต่ไม่มีเลขชอบไหมคะ ที่จะจับคู่
มีชอบส่วนตัวบ้างไหมครับ
ส่วนตัว
อ๋อ
กับ FC ที่จะใช
งวดเนี้ยเหรอ
ใช่
งวด่นี้ชอบชอบห้า
ห้า
ครับงวดนี้ชอบห้า
ห้าห้าอะไรคะ
แต่ว่า
ฮะ
ขอคู่หนึ่ง
ขอสักคู่สองคู่ก็ได้อืม
ขอสักคู่สองคู่มานวล
ได้ถ้าวันออกมันหยิบลอตเตอรี่ไม่ทัน
อ่า ชอบชอบงวดนี้เหรอครับ
เอาของเพิ่น
ผมชอบ
ค่ะ
ครับ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าโอ้
โอ้ มาตรงกันเลยเออ
เขียนเขียนให้หน่อยครับผม
อ้าวเหรอ
เอาเขียนลงแน่เออ
เออโอ้ ดังนะตัวนี้ดังนะ
ตรง เหรอตรงใจ
ครับผม
เออ
กันอีกโอ้
จะ
ตรงกัน
โห
มาเล่นฝันอยู่
ครับผม
หนูซื้อไว้แล้วห้าศูนย์นั่นหนูฝัน
นั่นละ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ว่าเลขออกห้าศูนย์ในได้ล่างเออไปซื้อไว้แล้วตัวนี้
โอ้แม่นแล้วน้องโบ
โอ้
อืม
เนี่ยครับ
นี่นะฮะเอา
เอออันนี้คือตัว
อ่า
ยกให้ FC ดู
ชอบ ได้สามตัวมีตัวชอบไหมคะสามตัว
แม่นละ
อ่ามันรอผมผมรออีกอีกทางสองทางอยู่ครับ เพราะว่าอ่าทางเพื่อนที่ชอบกันเนี่ย เพื่อนอีกคนนึงเขาจะเล่นวิ่ง
อืม
ครับ
อืม
อ่าแต่เขาอยู่จังหวัดตราด
โอ
อันนั้นนะก็คื
อืม
้
อจะส่งมาแล้วก็เลขวิ่งเขาเข้าทุกงวดแต่เขาคนนั้นเขาชอบวิ่งเขาจะหนักวิ่งแค่นั้นเอง
ค่ะ เขาจะหนักวิ่ง
ต้องต้องรอของเพื่อนมาประกบอีกทีนึง
ครับวันวันที่
ใช่ไหมฮะ
เป็นน้ำ
หนึ่ง
วันที่หนึ่งใช่ไหม
เจ้าแล้วมันได้
ใช่ครับเพราะส่วนมากวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเนี่ยเขาถึงจะโทรมาบอก
มีแห้งไหม ข่อยเฮ็ดข่อยกับว่าสบาย
แล้วแล้วของเพื่อนของเฮียนูนเนี่ยเข้าบ่อยไหมฮะ
มีกะจิตกะใจ
เขาก็เล่นวิ่งทุกงวดเลยนะเขาก็เข้า
เข้าทุกงวด
เข้าด้วยทุกงวดนะ
โอ้
เขาอยู่ได้ตรงนี้
โอ้
อืม
นี่แหละครับที่น่าสนใจ
เลขวิ่งอายกให้ดูอีกรอบหน่อยค่ะ
อ่ะขอดูหน่อยครับผม
เดี๋ยวรอติดตามนะคะ
เอา F
มือเลขออกมาด้านบนเอา
ทัน
พยายามมาให้ท่านเนาะมาแต่เช้าเลยได้ไหมคะอันยกค้างไว้อีกนิดนึงค่ะ
อ่ะ FC ถ้าอยากให้มาตามทักมาเลยนะฮะ
เดี๋ยวให้ FC แคปก่อน เดี๋ยวตอนนี้ติดตามทางช่องไปก่อนเนาะ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับผม
ค่ะศูนย์ศูนย์ห้า
แคปไว้เลยนะครับผม
แคปไปเลยนะคะ
แนวทางเฮียนูน
คือรอโค้งสุดท้ายวันเลขออก รอเลขรับจับคู่เนาะ
ครับ
เป็นแนวทางนะ
ค่ะ
FC นะ เป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับ
ค่ะเลขสูตร
ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับ
อืมเฮียนง
กินแล้วยาย
ฟังนะครับผม
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณเฮียนูนนะครับผมครับ
โอเค